วะนะกดย่อดิตูดมึงแม่งแบบ <laughs> ตูด
เอ้ยเชี่ย
ได้
มีตู้ด้วย
มัน
มึงเข้าตู้ใหม่ดิมึงเข้าตู้ใหม่ดิ ต้องหลอกมาดิ
Baba Booey.
แม่งคอยเลย
ชอบดีมาก
저 방주는 직장 습니다
โอ้โหแต่ละคนมันย่อ
เฮ้ยเหมือนลูกกอกเลย
อยู่อ้าว
เกม เกมมันเหี้ยมากเลยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้
ไปไป
โอ้
โอ้ยโอ้ยโดนถีบแล้ว
ไปไปเกมแม่งโคตรน่ากลัวเลยคนอ่ะนะไอ้เหี้ย
ยโอ้ยไปไป
มึงกด
ถุงอะไรวะ
โอ้ยเหนียว
กด inventory
เสียงอะไรวะ
กด tab เปิด
นี่เทปเหรอ
inventory
โอ้ยติดขี้
อะไรมันอะไรมันจิ้วโอ้ยอะไรมันจิ้วจิ้ววะ
ฉัน
มึงกด tab ดิกด tab กด tab
อุ้ยจิ้วจิ้วจิ้วฟันเหรอเหี้ยอะไรวะ
ฟันเหรอเอามาทำไมวะ
เออกูถือฟันไป
ใครหยิบแล้วลงไปลงไป
ใครลงไปก่อนนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ
โอ้้
อะไรอ่ะ
เคเบิล
แต่ละคนมันนะ
นี่กูกูมีอะไรเนี่ย
ห้องน้ำอีกแล้ว ระหว่างนั้นมึงสถานที่แม่งเลยเนี่ย
ถัง กะละมัง
Aka Manto เนี่ย
กูถือฟันอยู่ด้วยคน
กะละ
กูถือไฟแช็กเหมือนเดิมเลย
แล้วเคเบิลนะ
โอ้โห
โอ้
ตัวเชี่ยถอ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 ย
ยเหี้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 ยมันล้มมันล้ม
เฮียเฮียเฮีย โอ้ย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 
โอ้ยอะไรอ่ะอ๋อน้ำเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยไอ้พี่
กูไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้พี่
ใครอ่ะใครใครใคร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
นี่กูนี่กู
เฮ้ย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 
เปิด
อันนี้ใครอ่ะ
บัตร บัตรเราแย่ละบัตรเราแย่ละโดนคุกแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ๋อไปยัง
มันอ๋อโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
ใครมีฟิลอยู่ปะ
ฟิลเหรอไม่มี
วิ่ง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 
เฮ้ย
เข้าเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้องไปปิดประตู
ไป ไป
มันอยู่ไหนวะเราต้องหาฟิวอ่ะเหมือนกูจำได้ว่ากูหยิบฟิวมาแล้วนะ
ฟิว
ฟิลเหรอ
มันอยู่ตรงทางที่เรากระโดดลงมา
มันหายไปไหนวะ
ที่เปิดได้ไหม
แสดงว่า inventory เต็มมาเลยหายปะ
เออเอ้า หมายความว่าไงเขาเราเล่นไหวเหรอ
ที่มันมีของอยู่
เรียนเนื้อเรื่องไม่มีอะไรนอกจากเราเข้ามาโรงเรียนร้างแล้วกูแล้วกูก็เจอผี
เฮ้ยเริ่มแล้วไปต่อเริ่มเลย อ๋อมีผู้หญิงด้วยเหรอ
เออคราวนี้เราเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
<laughs>
อย่าเป็นเหอะไอ้เหี้ยผู้หญิง
เอามา
อนาโตมี
เปิดไฟให้ฉันที
โอ้โหฟันใหญ่ยังวะ
โคตรใหญ่ อย่าเปิดประตูอะไรเข้านะ
โอ้โห
เปิดไฟให้กูหน่อย
เอิม
โอ้ผี
ตกใจหมด
ผีมันแสดงถึงกับอะไรวะ
แต่ว่ามัน
อุ้ย
มันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ไม่ทำร้ายเราแต่แค่มันเปิดตำแหน่งเราบอกว่า
มันแค่มันแค่เปิดไฟให้เราปะ
มันเปิดตำแหน่งก็บอกว่าแบบผีอยู่ไหนอะ
ใครมีไฟแช็กไหมเนี่ย
อยู่นี่
ห้องไหนวะห้องฟิว
นี้โอ้โหประตูประตูมิติสุดยอด
ไม่น่าใช่ห้องนี้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ไปเลย ไป เสียบ
คืออะไรอ่ะ
ฟิวไปทำไมฟิวไปแบบเนี้ย
อ๋อเนี่ย
ฟิวมาเป็นแท่งสี่สายเลยเหรอ
ห้ามเปิดบานนี้นะห้ามเปิดนะห้ามเปิด
ทำไม
อาจจะต้องเปิดนะ
เออแต่
บางทีอาจจะต้องเปิด
เราจะต้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
โค้ด Some dark spirit in holding the door
ยังไม่ยังเปิดไม่ได้เหรอ
มีวิญญาณชั่วร้ายอะไรบาง
อ๋อ
โอ้ยทุกคนมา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 ห้องแรกเลยมาตรงจุดเกิดเราเลยอ่ะตรงนี้เรายังไม่ได้ไป
อย่างที่ ไหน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 
เป็นไม้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ปะปะปะ โค้ด
ขี้แตกแน่นอนดิ กูถามจริงเหอะ
ไม้ม็อบเยอะนะ
แม่งน่ากลัวมากเลยนะแม่งแบบห้องน้ำห้องน้ำมึงมีอะไรแบบเนี้ย
ห้องน้ำมีรูขนาดใหญ่
Jailbreak ป่ะ
เจียวเบ
ปะ
เอาตัวรอดกับ วินเวนเดย์
เว้นเดย์คอมิก
โอ้ทุกคนกระดาษสีฟ้าสีฟ้าเว้ย
กระดาษสีฟ้าทำอะไรเช็ดตูดเหรอ
ไม่แน่ใจกระดาษสีฟ้าก็บอกจะผูก มึงจนกว่ามึงจะหน้าสีฟ้าเลยนะ
โอ้ my god
แล้วก็สีแดงก็คือมันจะใช้มีด track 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 สวอปคอมึงอะ จนกว่า ทั้งเสื้อมึงจะเป็น
โอ้พระสงฆ์
สีแดง
ทำไมวะ มันเป็นกระดาษนะเว้ยทำไมมันไม่ทำอะไรกับตูดกูวะทำไมมันเอาแต่ทำกับคอกูวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันให้เลือกกันเดี๋ยวแบบ คุณจะเลือกอะไร เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ประตูนี้ก็โอ้พระเจ้าพระเจ้าทุกคน
ห้องข้างๆนี่หว่าทุกคนระวังนะ อะไรวะ
โอ้
มันเดินทะลุประตูได้ปะมันเดินทะลุประตูได้ทุกคนมันเดินทะลุประตูได้ปะทุกคนปะหนีผีเปิดผี
โอ้ still water
ไอ้สัส ใครอยู่นอกห้องวะ
ว้าว
เฮ้ยทุกคนกูเจอลูกกระตา
กูรู้กู
Help
กูไม่รู้
Help โอ้ยโอ้ย Help
กูไม่อยู่
เอลมี
กูไม่อยู่แล้วไม่รู้อะไรไม่รู้
ทุกคนกูเจอลูกกระตา
กูเจอเทป
โอ้ Help
ใครอ่ะ
เรียกว่าโหรากาออกมากูกูกู
อันนี้ใครถือ
กู
แล้วข้างหลังนั่นใคร
กูเจอลูกกระตาแล้วเราเหลืออะไรอ่ะ
กูว่า ไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะ อันนี้ที่ไหนเนี่ย
เราเหลือจมูกเหรอ
ทุกคน กูเจอทางออกไปข้างนอก แต่แบบ
ฮะเฮ้ยนี่ใคร
เปิดได้ด้วย
นี่ใคร
กูเองกูเองน้อง
นี่โจ
อะไรอะ
กระดาษสีส้ม
เอามาดิ
ขึ้นขึ้นขึ้นผีเด้อล่างโจ
มันมันเอามามันเอามากูกูกูไม่มีของอะ ฮะเดี๋ยวไปนะ
ฮะ
เอิมเป็นยังไง
เออ
กระดาษสีฟ้าสีฟ้าเว้ย
โอ้โหยัน
โอ้ยัน
มาเอาไปแปะเลยป่ะ
โอ้
เล่นแม่งดิ
ไม่เก็บมายัง
หึ
เก็บมาแล้วเนาะใช่ไหม
เรามีปากมีตามีสมอง
มีสมอง
โคตรมืดอ่ะ
เหลืออะไรจมูกวะ ที่เปิดไฟเหรอที่กลัวไม่เห็นเลยเลย
เหมือนอยู่
โอ้บัดดี
โอ้เหี้ยเลย
โอ้เจ้า
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปิด
โอ้ยติด
ห้องห้องน้ำเมื่อกี้โคตรอับมุมเลย
มันกอดพวกกู
กูมียันสุดโหดอ่ะเอาไว้ทำอะไร
อันนี้ไหมเอาไปแปะไอ้นี่ไหม
ตั้งอยู่ตรงมุม
ไม่ได้กูมีลูกกระตาด้วย
ไอประตูที่มันไอไอในไปแปะประตูที่มันเปิดมันบอกว่ามีผีร้ายกำลังนี้อยู่อะ
เออสปิริตนั่นน่ะ
กูจะบอกว่าบรรยากบรรยากาศห้องกูน่ากลัวมากเลยมันมืดแบบมืดแล้วมีไฟสลัวอะ
โอ้ย
โอ้ยมันนอนอยู่
<laughs> เฮ้ย
มันทำอะไรอ่ะ
มันนอนอ่ะ
ปิดประตูดิ สักคนหนึ่ง กูมันมึนตอนที่เราวิ่งกลหนออกมาจากห้องน้ำแน่เลยเชื่อกูไหม
อันนี้เปล่าอ๋อเปิดดอกไฟฉาย
เออ
ปิดประตูดิ
ไม่มันไปแล้ว
อ้าว
โอ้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 
ด้านหลัง ด้านหลัง
ย
นี่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ห้องห้องนี้ไหม
ที่ที่มันเป็นวิญญาณชั่วร้ายมันดึงอยู่อ่ะอาจจะมีกุญแจแล้วถ้าไปเปิดไอ้ตะแกรงนั่นอีกทีก็ได้โจอยู่ไหน
เดี๋ยว
ไปใคร ใครใครสักคนไปรับโจหน่อย
Do you some help
โอ้ my god ฉันกดวิ่งไม่ได้ปุ่มชิดฉันปุ่มชิดกูกากโอ้
ไปเร็ว ไปทางนี้โจเร็ว
โอ้ โอ้ I'm in danger I'm in danger อ๋อ
อ้าว
ชิบหายแล้ว ของหายไปเนี่ย
น่าจะหล่น
มีของมีของตกโอ้ my god
เก็บมาเร็ว
โอ้โอ้โอ้ เออเออเออ
กูกูวิ่งไม่ได้
help help อย่าอย่าทำผมเลย
เราต้องเอายันมาเปิดห้องนี้เพื่อน
ใช่ใช่ว้า
ไร
แล้ว
โอ้ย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 
กู
หิวอะไรเหี้ย
มึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไร
เอิมทุกคน
อืม
ตีแล้ว
โอ้ยฉันกดวิ่งไม่ได้คีย์บอร์ดกาก
ทุกคน ทุกคนมาเร็วทุกคนมาตรงนี้
ไปเก็บของเร็วผมว่าถ้าเก็บของกูเร็ว
ไม่อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเอายันมายันตกอยู่ไหนวะ
ว่ามันมันยืนอยู่ยืนอยู่ทุกคนมันยืนอยู่
มันมันยืนดูประตูอยู่ แต่นี่ไหมเจอแล้วทุกคนเจอลูกตามาด้วยเนี่ยเอาเอาลูกตามาด้วย
ไปไปเอาเอาเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บ
ลูกตาข้างซ้าย
ใครก็ดีมาหน่อยสักคนหนึ่ง
เอาเอายันเอายันไปเปิดประตูตรงไอ้นี่อ่ะ
เอ้าทุกคนยันยันหายไปไหนวะ
ตรงจุดเริ่มต้นเลยอ่ะ เอ้า
นี่อยู่กูอยู่
อ๋ออ๋ออกตกใจหมดกูนึกแบบหยิบแล้วแบบหายไปเลย
ไอ้เหี้ย
crazy demon นี่ไม่ใช่ The Hand
ไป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 
แล้วผีเอาไงอะ
เคซี่เลมอน
ก็
มันยืนดูประตูอยู่
ใครเร็วใครได้
เฮ้ยแต่ว่ามันต้องโฮนนะ
ทางนี้ปะ โอ้ย กูลืมทาง
ภารกิจไม่รู้
เฮ้ยทำไมมันวนวะ
เอาแล้วมึง
เฮ้ย
ที่พากูมาไหนเนี่ย
เฮ้ยโยไฮอีเทนไค
อ๋อทางทางสวยสวยแล้ว
เรียกวนจริงด้วย
เอาแปะห้องที่มันเปิดไม่ได้อ่ะ
นี่ไง
ห้องนี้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 
แปะเล
เอายันแปะ
ยโอ้
เออ
เย่
โห
โห
อะไรอ่ะ
เว้ย
ห้องเรียนไม่ใช่แล้ว ศาลเหรอ
โอ้
เมค
โหยหล่นอีกแล้ว
เมคอะไรอ่ะ
อุ้ยแบนดิ
บันเดย์
ทุกคน เราต้องหากระดาษสีฟ้า
เอานี่ไง
สีส้ม
เอาเอาแปะดิ
มีเหลือแค่กระดาษเดียวอะ
สีฟ้า
กาสีฟ้าหายไปไหนอ่ะ
ผีมันโนคลิปอ่ะไอ้เหี้ย
มึงอยู่ตรงไหนกันน่ะ
แต่ไม่โนขีดให้กูอยู่ชั้นสองกูกับวัตตีกำลังลงไปเอาของ
อยู่ดาดฟ้า
ไอ้สัตว์
มึงกระโดดลงไปทางเข้าหน้าประตูเข้า
ตรงนี้มีเสียงค่อยเก็บนะ
เดี๋ยวค่อยไป
มาใหม่
ค่อยเก็บแต่ตอนนี้มีของสำคัญอยู่ตั้ง โอ้ปะช่างมันก่อน ที่เนี่ยทางข้างล่างคือทางลงไปข้างล่างพระเจ้าช่วย
โอ้ my god
อ๋อ มึงอย่าสลับเป็น Terminator ได้อีก
เอาปึ้งปึ้ง
กูสลับแบบนั้นเลยอะ โอ้อะไรนะ
โอ้ย still still water
น้ำนิ่ง
น้ำนิ่ง mango mango mango
หนึ่ง เอากูปอบไปทางนี้
อืม อืมอืม
เนี่ยเจ๊เราได้กระดาษครบละ
ทำไมเพลงบราซิลต้องมีเสียงอึวะ
นี่
โอ้ยผี
คอลเลกชัน ไอ้นี้นี่
แต่
โอ้โอ้โอ้อย่าไล่กูอย่าไล่กู
เออ
แต่ว่ากระดาษสีส้มไม่รู้จักนะทุกคนไม่รู้มันคืออะไรนะ
ออกไป
เอิมอุ้ยตกใจ
มึงกด shift รัวๆดิแล้วตัวมันจะผอมๆอ้วนๆนะ
กด shift แล้วกูจะ shift เด้ง shift lock กันอีกเหี้ย
ไอ
อะไรของ
<laughs> ไปแล้ว
เฮ้ย
กลับมาอีกรอบ
ตะกี้กูเห่าเลย
เฮ้ยเจอตาแล้ว
โอ้ยมันติดอยู่
มีคนเจอตายัง
ยัง
โอเคกูเจอแล้ว เออ
ยังไหมยังเนี่ย
อันนี้มึงใช่ไหมโจ
ไอ้กูเอง
กูต้องเผชิญหน้ากับผีใช่ไหมเนี่ย
มัน
มึงมามึงมาก่อนมึงมา
ว้า
Fuck you
แม่ แม่ ปิดประตูขังไว้นะทุกคนจำไว้นะแค่นี้นะ
อย่าละ อย่าละอย่าละอย่า
อย่าละเอ้ยเอ้ยมึงเป็นใครวะ
เจอยาแล้วทุกคน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เจอยาแล้วเจอยาแล้ว
เข้าตู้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 
โอ้ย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 เปิดประตู
โอเค มาค่อยๆนะ
อย่าหยิบทีเดียวหลายอันนะ เดี๋ยวมันหาย
กูกูกูแบบพวกกูค่อยๆถือมาทีละอันเลย
แต่
เออดีละ
แต่ อ๋อ
ฮะ เอิมไม่ได้มีแค่นี้เหรอ
<laughs> อ๋อ
เอ้ยเอาเอานี้ปะ
อะไรเหรอ
เอา bucket ไปใส่ไอ้ still water ปะ
มีน้ำเน่าอ่ะน้ำขี้
อ๋อไอ้
น้ำขี้
น้ำไอ้นี่
แล้ว still water อยู่ชั้นไหนนะ
น้ำขี้ชั้น ชั้นสองอ่ะน้ำขี้ชั้นสองอ่ะ
ในนี้มีผีนะ
ฮะโอ้
โอ้
เชีย มันโอเคไม่รบกวนละช่างมันเถอะ
อ่ะงั้นไปชั้นสองไปเก็บน้ำ
กูไป still water น่ะเอ้ยมึงเอา bucket ไปดีกว่ากูวิ่งไม่ได้
ทางไหนวะห้องน้ำนี่ปะอ๋ออ๋อแม่งเกิดด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่ใต้ตีนแล้วหรือเปล่า
เย่ไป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 
กินกินกิน
ขี้
กินอีเหี้ยสาดใส่ผีแม่งเลย
อันนี้อันนี้คงไม่ใช่มีแค่อามีอามีบ้าว่ะ
กูว่า ขี้ไอ้เหี้ย
มีทุกสถานะที่มึงสามารถมีได้บนโลกเนี้ย
ไอ้เหี้ยแบบ มี เออมีทุกสถานะ
เราต้องทำอะไรอ่ะ
มี
อ๋อ
สาดเหรอ
ลาดไม่ได้วะ
มันบอก make อะไรวะ
Make offering อ่ะมึงต้องเอาอะไรให้มันอีกอ่ะ
offering
เอาอะไรนะมันเป็นแบบ offer ข้อเสนอ
คือเอาผีมาใส่อันนี้
ถวายของให้อ่ะ
ผีเหรอ
ถวายของ
มันมีห้องเนี้ยที่เปิดไม่ได้เนี่ย
เอาน้ำราดปะ
เออวะ
น้ำราดประตูแบบละลาย
มันบอกว่าอะไร
แต่มันมันชื่อ acid water เลยเว้ยน้ำกรดอ่ะ
เออน้ำกรด ราดดิ
เออเนาะเออ
มันบอกว่าให้ใช้ประตูอีกฝั่งหนึ่งอะไอ้เนี่ย
มันบอกว่ามันล็อกจากอีกฝั่งหนึ่งเอาน้ำกรดราดเลย
เราเหลืออะไรอ่ะตอนเนี้ยหรือว่าไอ้ไอ้คัน
ล็อกจาก
เอ้
โยกนี่ไหม
อีกฝั่งหนึ่ง
ยในนี้เหรอเทในเออคันโยก
สวิตช์เหรออ่ะสวิตช์
เออ
โยกไปอีกฝั่งหนึ่งอะ
เออ
เอาดิ โอ้ my god
โอ้ใหม่นี่ชิน
โอ้ my god
นี่ไงผีผีมาถวายถวายผี
เออไม่ได้ชินนูเดิลไม่ได้ชินนูเดิล
มึงลากสายพัดลมดิตี้
ฮะ
เฮ้ย
อะไรวะใช่เหรอ
เอาจริงดิ มันจะลาดได้เนี่ย
กูว่ากูว่าโหดพอว่ะถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ
น้ำโหดมากเลยนะ
นั่นน่ะสิถ้าเราโหดพอเราก็ยังไม่โดนแทงกันมั้ง
น้
น้ำน้ำ
เข้า
ตีวอเตอร์ตีวอเตอร์
ำแมงโก้
เดี๋ยวนะเราเอาน้ำใส่อะไรได้อะ ใส่ผีเหรอผีเหม็นเปรี้ยวไอ้
ไอ้สัสไอ้สัสไป
เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้แมงโก้แมงโก้แมงโก้
แบงโกแบงโก
ไอ้เหี้ย
โอ้ ตายเลย
หันไป
หันไป หันไป หันไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปิดปิดประตู เฮ้ยหันไป
ไอ้เหี้ยน่ากลัวจริงๆเลย
นี่น่ะไอ้พันอยู่ด้วยนะ
เดี๋ยว เฮ้ยของสปา
เอาเหรียญได้เหรอ
มาเดินดิ
เหรียญเหรียญเหรียญ
ไอ้
ไม่เห็นใจได้เลยเอาเหรียญไปทำอะไรอ่ะ
คนข้างโหด
กูตีหัวเหรอ
เปิดประตูเหรอเอาเหรียญไปเปิดประตูเหรอ
ได้ได้ได้ แล้วเหรียญนะ เหรียญไปทำอะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาเหรียญไปทำอะไรวะ
ไอ้ ดูผีมาดูดูผีคนมารอดิโจ เออมาแล้ว
มึงฝึกประตูเหมือนมันจะทำอะไรสักอย่างอะ
ไม่
How to book มา
เอาอยู่ตูดมา
ทุกคนกูเจอกระดาษสีเหลืองว่ะ
เว้ย
เอาไปแปะดิเออ
ยังอ่ะ
This is how the story goes
เฮ้ย
ฮึบ ใส่ไปละ
แล้วเราก็เอาตาหูจมูกปากตาใส่
ไม่ใช่เว้ย
ยังไม่ได้อีกเหรอ
เอาเหรียญ
ไม่หมดอีกเหรอ
เหรียญเหรียญ
เหรียญเหรอ
เออเนาะเหรียญไหม
เออเหรียญ เหรียญใครถือเหรียญอยู่อะ
ไม่เห็นได้เลย เฮ้ย น้ำเน่ากับสนิมปะไอประตูสนิมอะ
เฮ้ย ตรงไหนเหรอ
ตรงบนบนมั้งกูจำได้อยู่นะ
เออใช่เพราะว่ามันมันเป็นกฎแล้วกฎกัดสนิมนี่ว่ะเชี่ยแม่ง
เออ
ปะ
เที่ยแม่ง
เนี่ยเออวิทยาศาสตร์ เนี่ยวิทยาศาสตร์โมเมนต์นี่
ชั้นบนเนาะ
ใคร
เอ้ยหรือชั้นล่าง
ใครใคร
ชั้นบนชั้นล่าง
ใคร ฉันบนดิใครมันทีพร้อมลงไปวะ
ไอ้บ้านเนี่ยมีไหมนี่ไหมเนี่ยตรงนี้ถูกไหม
กู
เนี่ย
ตรงไหนวะ
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่าง
ชื่อเรา
ผีจีนเลย
หาทางลงด้วย
หอส่งถือหลายด่า
ไอ้บ้านแม่ง
ว้ายเนี่ยลงมาเร็ว
กูกดชิปอยู่
เอาเลย เชี่ย
โอ้ย ยิงด้วยมา
โอ้โห
ดีโบนแม่งนำไปเลยเหี้ย
<laughs> โว้
โอ้โห
อ๋อเราต้องเอาไอ้เนี่ยมาไว้ตรงนี้
โอ้
อ๋อ
ทุกคนกระดาษสีเขียว
วีนเป
เดี๋ยวนะ
เอาไปแปะมา
กูกูกูจะเข้าไปกูจะเข้าไปในตู้แล้วมึงดูดิ
กราฟฟิตี้เหรอ เอออ่านคาตาคานะไม่ออกวะโทษที กูอ่านได้แค่ โผ
Bring me five part
Sexy baby girl
ไป
ถ้าเกิดว่ากูหยิบไอทิชชู่สีเขียวมันจะทำให้กูแบบต่อยต่อยผีผีต่อยกูจะได้เขียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
แปะ
ทางไหนอะ
พวกมึงน่าทีโพสอย่างนี้สัตว์เลย
ตามมาตามมาตามไม่ไม่ไม่มั่นใจเหรอเขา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 เข้าไปโง่ๆอย่างนี้เลย
เออ
แล้วก็เดินอย่างนี้ไปเลย
ปัมปัมปัม
เนี่ยทุกคน เห็นข้างหน้าได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวกู
โอ้โห
เดี๋ยวกูปิดให้เดี๋ยวกูปิดให้รอแป๊บนึง
อ๋
อ๋อต้องปิดเห
อ๋อสับสวิตช์
อ
รอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยฉลาดโอ้โห
โอ้โห มึงฉลาดกูถือ
แม่งเกมโกงชิบหายเลยว่ะ
กูกูถือเหรียญร้อยเข้าไปหวังว่าจะทะลุพัดลมได้เหี้ย
พ่อมึง มันปิดปะ
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
ป่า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 เข้าไปเข้าไปนี่ไง
เออ โอ้โอ้ฉลาด
เอิ่มทุกคน
ถือเหรียญร้อยมึงกลายเป็นไส้กรอกนะเฮีย
เออ
อะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้นี่ไง
เฮ้ยลูกตา
ตุ๊กตา
แล้วเนี่ยทุกคนบ้าน
อุ้ย
หาหาให้ครบก่อนไหม
หืม ขอบคุณนะ อะไรอะ
นี่เลย
เก็บ
Here we go นี่เอาไปเลยอ๋อทุกคนกูกระดาษสีม่วงเราเอาเหรียญไปแลกมัน
ไม่ต้อง เช
อ้อปะ
อู้บ้า
ี่ย
ไป
นแม่ง
ปั๊ม
ไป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 
ปั๊ม ปั๊ม
ปังปะกะปาม
ปั๊ม ปั๊มปั๊ม
โอ้ย
ปาดับดา
เออเออเออ
ไป
ปาดับ
เออ
ไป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 
ดา
โอ้ทุกคนได้ดาบมาอ้าว
โอ้ my god เราลูกกระตาไปใส่กันปะ
เนาะ
มา เอ้ยหรือว่าเราจะ summon แบบ โยไค
โยใคร
โหลากา
โยกซัมมอนไอเซน
เปียแล้วก็โอ้ยได้ได้เชือกทุกคนเราหนีได้แล้ว
อ๋อดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
อ๋อเอาไว้ตีหนีไปเราไปตีมันก่อนเราไปตีมันก่อน
แทงมันก่อนไหม
มันน่าจะเป็นสอง
เราเป็นนักสู้เหรอ
ending ว่ะมึงเลือกมาสัก ending หนึ่งอะ
เราเป็นนักสู้หรือวะ
ตีได้ปะ
เออ ทุกคนแบบสู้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 
นักสู้พันข้าวเหนียว
มันมันแตกหนา
ทุกคนพูดดิ
สู้สู้สู้
แล้วก็คิด
พูดดิพูดดิพูดดิ
สู้สู้ สู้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 
สู้
สู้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 
สู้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 
สู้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 
สู้สู้ โอ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ my god ผี
ย อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ อ๋อ
เอา
มึงอย่ายืน แอนตูดอย่างนั้นดิ